สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NBN นันบ้านโนนนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามดูตัวเลขไหโบราณ เอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันสำหรับหวยงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ถึงนี้นะครับ ไหโบราณตรงนี้นะครับ คือไหโบราณพ่อขุนอุดมนะครับ ซึ่งผมได้ติดตามช่องช่องหนึ่งนะครับ เป็นแฟนคลับของน้องเขานะครับ เห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาให้ถูกมาแล้ว สาม ตัวตรงๆ สองงวดติดนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมได้เอาไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสำหรับหวยงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูในขันน้ำมนต์ที่ผมวงไว้นะครับ มีตัวเลขนะครับ ลักษณะคล้ายเลข สอง เลข สาม เลข หก เลข เก้า นะครับ ส่วน สอง กับ ห้า นะครับ หลายๆท่านบอกว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าจะเห็นตัวไหนอย่างไรเห็นตรงกับผมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองเอาไปจับคู่กันดูนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับ นี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของผมเอาไว้ด้วยนะครับ รอติดตามชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ ผมจะหาตัวเลขนะครับ มาฝากท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันทุกๆงวด อยากได้ตัวเลขนะครับ ก็กดติดตามช่องของผมเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงโชคดีถูกเลขถูกหวย ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ